เคยสงสัยกันไหมครับว่ากฎเกณฑ์อะไรที่ทำให้สังคมไทยเรามันเดินหน้าไปได้อย่างสงบเรียบร้อย วันนี้แหละครับเราจะมาเจาะลึกกันถึงแก่นของเอกสารสำคัญฉบับหนึ่ง ที่เรียกว่าประมวลกฎหมายอาญา ถ้าอยากจะเข้าใจกฎหมายฉบับนี้ให้ถึงแก่นเนี่ยต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของมันเลยครับ ซึ่งคำตอบมันซ่อนอยู่ในคำปรารภของตัวกฎหมายเองเลยนะ ที่บอกว่าชัดๆเลยว่าที่ต้องปรับปรุงกฎหมายกันครั้งใหญ่เนี่ยก็เพราะว่าพฤติการของบ้านเมืองได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นอันมาก โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่การแก้เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่มันคือการประกาศเลยว่าสังคมไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แล้ว แล้วการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยมันก็ชัดเจนมากเลยบนไทม์ไลน์นี้ คือเราจะเห็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่เลย จากกฎหมายลักษณะอาญาที่ใช้กันมาตั้งแต่ปี สองสี่ห้าหนึ่ง มาเป็นประมวลกฎหมายอาญาในปี สองห้าศูนย์ ซึ่งการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยนะว่า เราพยายามจะสร้างระบบกฎหมายให้มันเป็นสากลมากขึ้น ให้มันทันสมัย ให้มันรับมือกับสังคมที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ ได้นั่นเองครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเปิดดูข้างในกันดีกว่าว่า แผนที่หรือโครงสร้างของประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง จะได้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดกัน คือตัวประมวลกฎหมายเนี่ยเขาจัดระเบียบไว้ดีมากเลยนะครับ แบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ เหมือนเป็นหนังสือ สาม บท บทแรกภาคหนึ่งก็คือบทบัญญัติทั่วไป อันเนี้ยเหมือนเป็นกฎกติกาพื้นฐานเลยที่ต้องใช้กับทุกความผิด พอมาบทที่ สอง ภาค สอง อันนี้คือส่วนของความผิดตรงๆเลยครับ เป็นลิสต์ยาวเหยียดเลยว่าอะไรคืออาชญากรรม และมีบทลงโทษยังไง และสุดท้ายภาค สามลหุโทษ ก็คือความผิดแบบเล็กๆน้อยๆ การจัดเรียงแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้กฎหมายมันชัดเจนเป็นระบบมากๆ และถ้าจะพูดถึงหัวใจที่สำคัญที่สุดของกฎหมายอาญา ก็ต้องนี่เลยครับ หลักการในมาตรา สอง ที่บอกไว้ชัดเจนว่าไม่มีความผิดไม่มีโทษ โดยไม่มีกฎหมาย พูดให้เข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือ รัฐจะมาลงโทษใครมั่วซั่วไม่ได้นะ การกระทำนั้นๆ ต้องมีกฎหมายเขียนบอกไว้ก่อนแล้วว่ามันเป็นความผิด หลักการนี้แหละครับ คือเกราะป้องกันชั้นดีที่สุดเลย ที่คอยคุ้มครองทุกคนจากการใช้อำนาจตามอำเภอใจ พอเราเข้าใจหลักการใหญ่ ๆ แล้วเนี่ย สเต็ปต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการทำความเข้าใจภาษาของกฎหมายครับ พอลองคิดดูสิครับ ถ้าคำแต่ละคำมันตีความได้ร้อยแปดพันเก้าหลักการที่ว่าไม่มีความผิดถ้าไม่มีกฎหมาย มันก็คงไม่มีความหมายอะไรเลยใช่ไหมล่ะครับ งั้นเรามาลองดูตัวอย่างคำแรกกันเลยคำว่า อาวุธ พอได้ยินคำนี้ส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงปืน มีดอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ในทางกฎหมายแล้วเนี่ยนิยามของคำนี้มันกว้างกว่าที่เราคิดเยอะเลย แล้วก็อาจจะทำให้เราต้องมองของรอบตัวเปลี่ยนไปเลยก็ได้ ใช่แล้วครับ ตามกฎหมายเนี่ยปากกาหนังสือ หรือแม้แต่ไขควงที่อยู่ในกล่องเครื่องมือ ปกติมันก็เป็นของธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่ทันทีที่ของพวกนี้ถูกหยิบมาใช้ด้วยเจตนาที่จะทำร้ายคนอื่นให้เจ็บหนัก สถานะของมันจะเปลี่ยนไปทันทีเลยครับ กลายเป็นอาวุธในทางกฎหมายไปเลย นี่มันแสดงให้เห็นชัดๆเลยว่ากฎหมายเขาไม่ได้มองแค่ว่าของสิ่งนั้นคืออะไร แต่มองลึกลงไปถึงเจตนาของคนที่ใช้มันต่างหาก
หรือแม้แต่คำง่ายๆ ที่เราใช้กันทุกวันอย่างคำว่ากลางคืนเนี่ย กฎหมายก็ยังต้องให้นิยามไว้ให้เป๊ะๆเลยนะว่า หมายถึงเวลาระหว่างพระอาทิตย์ตกและพระอาทิตย์ขึ้น ถามว่าทำไมต้องละเอียดขนาดนั้น ก็เพราะว่าความผิดบางอย่างเนี่ย ถ้าไปทำตอนกลางคืน โทษมันจะหนักขึ้นนะสิครับ ทุกอย่างมีเหตุผลของมัน
โอเค เมื่อมีคนทำผิดกฎหมายตามนิยามเป๊ะๆแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วไงต่อ จะเกิดอะไรขึ้น ทีนี้เรามาดูกันครับว่ารัฐมีเครื่องมืออะไรอยู่ในมือบ้างสำหรับจัดการกับคนที่ทำผิดกฎหมาย ในมาตรา สิบแปด เนี่ยเขาวางบันได ห้า ขั้นของการลงโทษไว้ชัดเจนเลยครับ เรียงจากขั้นที่โหดสุดไปหาเบาสุด ขั้นสูงสุดเลยก็คือประหารชีวิต ไล่ลงมาก็เป็นจำคุกกักขัง ปรับ และขั้นสุดท้ายคือริบทรัพย์สิน การที่มีลำดับชั้นแบบนี้มันก็ช่วยให้ศาลสามารถเลือกใช้บทลงโทษที่มันได้สัดส่วน เหมาะสมกับความร้ายแรงของคดีนั้นๆครับ แต่เดี๋ยวก่อน ความยุติธรรมมันไม่ใช่แค่เรื่องขาวกับดำทำผิดและลงโทษ จบ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ กฎหมายยังมองลึกลงไปกว่านั้นอีก คือต้องไปดูถึงสภาพจิตใจของคนทำในตอนนั้นด้วย เพราะนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ ที่จะแยกว่าการกระทำนั้นมันร้ายแรงหรือเป็นแค่เรื่องพลั้งเผลอ
มาตรา ห้าสิบเก้า นี่แหละครับ คือตัวที่ขีดเส้นแบ่งที่ว่าไว้อย่างชัดเจนเลย ระหว่างเจตนากับประมาท ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราตั้งใจง้างคันธนูเล็งไปที่เป้า แล้วยิงออกไป อันนี้คือเจตนาชัดๆ แต่ถ้าเราถือปืนอยู่แล้วสะดุดล้ม ปืนลั่นไปโดนคนอื่น อันนี้คือประมาทเพราะเราไม่ระวัง เห็นไหมครับว่าผลลัพธ์มันอาจจะแย่เหมือนกัน แต่สภาพจิตใจคนละเรื่องเลย ซึ่งแน่นอนว่าความรับผิดทางอาญาก็ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยครับ
นอกจากเรื่องเจตนาแล้ว กฎหมายยังเข้าใจในเรื่องพัฒนาการของมนุษย์ด้วยครับ โดยเฉพาะกับเด็กและเยาวชน เพราะงั้นเลยมีบทบัญญัติพิเศษขึ้นมาเลย เพื่อกำหนดความรับผิดชอบทางอาญาให้ต่างกันไปตามช่วงอายุ อย่างที่เห็นในกราฟนี้เลยครับ คือเด็กที่อายุยังน้อยมากๆ ก็อาจจะไม่ต้องรับโทษเลย พอโตขึ้นมาหน่อยก็อาจจะมีมาตรการอื่นแทน นี่คือการยอมรับความจริงที่ว่า วุฒิภาวะและความสามารถในการคิดไตร่ตรองของคนเรา มันค่อยๆ พัฒนาไปตามวัยนั่นเอง
ทีนี้พอเราทัวร์ประมวลกฎหมายอาญากันมาคร่าวๆแล้ว มันบอกอะไรกับเราบ้างเกี่ยวกับบทบาทของกฎหมายในชีวิตประจำวัน สิ่งที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้ก็คือประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวหนังสือแข็งๆที่อยู่ในตำรานะครับ แต่มันคือกรอบการทำงานของสังคมที่มีชีวิตชีวา มันถูกออกแบบมาให้ปรับเปลี่ยนตามยุคสมัย มันมีโครงสร้างที่เป็นเหตุเป็นผล ที่สำคัญคือมันคำนึงถึงความเป็นมนุษย์ ทั้งเรื่องเจตนา ความประมาท หรือแม้กระทั่งเรื่องอายุ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างสมดุลที่ละเอียดอ่อน ระหว่างสิทธิของแต่ละคน กับความรับผิดชอบต่อส่วนรวมครับ
และสุดท้ายก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่า ตกลงแล้วประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยมันเป็นแค่ข้อห้ามที่คอยจำกัดเรา หรือจริง ๆ แล้วมันคือเครื่องมือที่สำคัญที่สุด ที่คอยปกป้องสิทธิของพวกเรากันแน่